ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเจ้เอี้ยงครับผม
ค่ะ
งวดที่แล้วเลขวิ่ง เข้าอีหลีเนาะค่ะเนาะ
เข้าสองเลยเจ๊
เลขวิ่ง5 ล้านเขาเข้าค่ะ เต็มเต็ม
โอ
เขาสี่งวดเลยเนี่ยเขายังไม่เคยหลุดเด้งวดนี้งวดที่ห้า
้ โหสิง โอ้
เอาอัน
งวดนี้งวดที่ห้าแต่ว่าของเจ้เอี้ยงหลุด
เลข โอ้เลขเขาทรงบ่เนี่ย
จ้านี่เลขของเพิ่นค่ะ
อืม
งวดที่ห้าแล้วเหรอครับเจ๊
อันนี้เป็นงวดนี้เป็นงวดที่ห้า
โอ้ของอาจารย์ใจดีนั่นใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ไม่ใช่ของอาจารย์ใจดีที่เขาปล่อยห้าเนี่ย
โอ
อัน้นี้ของเลขลับเงินล้านเขามาบอกชื่อเขาเป็นอาจารย์พจน์
โอ้
เขาบอกชื่อเขาอยู่บางบอน
โอ้ เลขลับเงินล้าน
เลข
5 ล้าน
ลับ 5 ล้านเขาวิ่งอย่างเดียวนะเขาไม่จับคู่ เขาถึงบอกว่าเขาไม่จับคู่ให้
โอ้ ครับ
อันที่เขาจับคู่มามันอาจจะไม่ถูกนะเขาบอกว่าเขาจับเองเลยนะ
อืมมีปลามาขายนะครับ
ติดทางแน่เนาะ FC กะแต่ว่าเพิ่นสิส่งอีกมื้อใด
<laughs> อ่า
อันนี้เพิ่นนัดเขา3 มื้อ
สามมื้อ
แมน
โอ้
ประมาณวันที่ 22 22นี่แหละอีประมาณนี้แหละ
อดใจรอเนาะ
เขาไปเร่งเพิ่นกับบ่ได้เพราะว่าเพิ่น ให้เขาเนาะ <laughs> เพิ่นให้เขาอะนะเอาบ่แม่นเขาใช้เงินไปซื้อไปหยังมาสิแบบนี้นะเอาก็เลยเอาแล้วเพิ่นพร้อมเมื่อใดก็เอาเมื่อนั้นค่ะ
ครับผม โอ้ ครับ
ก็หันเราส่งมาเขาก็ลงคลิปให้เบิ่งเลยค่ะบ่ยาก
วันที่ 22ใช่ไหมเจ๊
ประมาณที่22นี่แหละค่ะ
22นะครับพิมพ์รอ
ประมาณนี้
เพราะว่า
ไว้นะฮะ
ตั้งแต่เขาเลขหวยออกพุ่นเขาหัวตะคุยกับเพิ่นมื้อหวยออกตอนเย็นนั่นล่ะแล้วเขาก็หันไปคุยกับเพิ่นแต่แกเพราะว่าเขาก็ยุ่งขายของเพิ่นนั่นดำนา
ครับ อื
เขาก็เลยบ่ได้ไปจี้ไปตามเพิ่นปานใด
ม ครับ
ถ้ามาแล้วเขาก็สิแจ้งให้นะจ้าแจ้งให้เพิ่นมาทำคลิปให้เลยค่ะ
ครับผม
ค่ะ แจ้งมาแบบไฟจี้ก้นมาเลยค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่ห้าค่ะ
งวดที่ห้านะครับ
ในงวดที่ห้า
ค่ะแสดงว่าบ่ทันมา
ยังพารามาค่ะ
เจ้เอี้ยงฝันบ่บัดนี้โตงวด
โอ้บ่ฝันค่ะบ่ได้ฝันเลยมิดเลย
อืม
ยังบ่ทันละฝัน
ค่ะ
เงียบเลย
เงียบเลย
แต่ว่า อาจารย์แหล่ประสบโชคของเราฝันอยู่กะถามเราเบิ่งเด้อ
อืม
โอ้มีแต่จานแหล่ฝัน
<laughs>
ค่ะมื้อนี้
อ๋อ
FC ก็
อ๋อ ฝาก
ฝากให้เราอยู่เด้ค่าน้ำมัน200 เนาะ
ค่ะ อ๋อ
200ครับผม
ค่ะเพิ่
<laughs>
FC นะฮะ
นฝากให้ 200อยู่เด้อเจ้เอี้ยง
อ่า ขอบคุณสำนั่นขอบคุณแทน ประสบโชคอาจารย์แหล่นะคะ
ครับจันแหล่
ค่ะเพิ่นไปไสล่ะค่ะมื้อนี้
คนไปถ่ายรูปนาค่ะ
อื
ถ่ายรูปนา
ม
น่าอยู่
จ้ะมัน
ก็เลยพอเจ้เอี้ยงผู้เดียวมื้อนี้
แมนแมน
เจ้เอี้ยงบ่ทันฝัน
แต่ว่ามีเลขชอบอยู่
มีเลขชอบอยู่ <laughs> เลขชอบมีเลขคือเขาสูตรเขาหันจับสูตรนะคะ
ค่ะ
คิดว่าเขาจับงวดนี้สิบ่ให้พลาดเลย
ค่ะ
เขาสินิ่งๆเขาจะบ่ เคลื่อน
ครับ
เขาจะนิ่งอย่างเดียว
มาซื่อๆแต่บ่ได้เฮ็ดสูตร
แมนค่ะบ่รู้ว่าตัวใดที่เขาชอบนี่คือ
เออ
คือ มาสามค่ะ
เลขสาม มักสามตัวเดียวนี่บ่
ใช่ใช่ เขาชอบที่สาม
ครับ
สามกับหกแต่ว่าเขาหันแล้วไปแยกบนแยกล่างมามันเป็นตัวใดไปตัวใดสามกับหกื
อ ม3กับ6เหรอครับเจ๊
ค่ะ
หกมาอีกเนาะ
สำหรับตัวชอบของเจ้เอี้ยง
แมนสำหรับตัวชอบค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าตัวชอบกับเลขสูตรมาเป็นอย่างคือบ่ตรงกันกับเขาท่านและทำสูตรแล้วค่ะอันนี้เป็นเพียงเลขชอบซื่อๆชอบ
ครับ คือให้ต่องวดไว้ก่อนนะเจ๊เนาะ
แมน แมนแมน
อืมคือเป็น ต้องรอวันที่22นะครับเป็นเลขลับ5ล้าน
ค่ะ เลขลับ5 ล้านค่ะ
คือเจ๊
เดี๋ยวเพิ่นมาค่ะเพิ่นมาเขาไปโทรหาช่องเลยค่ะให้ช่องมามาลงเลยค่ะ
อืม
เพราะว่าบ่ได้ห่วงมาแล้วก็ลงเลยปล่อยเลยบ่ได้
FC เพิ่นอยากได้
แมน
เลขวิ่ง5 ล้านว่าซั่น
เลขวิ่ง5 ล้าน
ค่ะก็ได้มาตามให้ FC ฟังจากปากเจ้เอี้ยงชัดๆเนาะค่ะ
อ่า
ค่ะค่ะ
เจ้เอี้ยงแจ้งข่าวนะครับประมาณ
ค่ะแจ้ง
แจ้งค่ะ
วันที่ 22นะครับ
ข่าว
ประมาณนี้แหละค่ะ
เป็นคำนวณบ่ค่ะเลขลับชุดนี้
เลขลำ บ่เฮาบ่รู้ว่าเพิ่นเอามาแบบใด
อืม
มันก็เป็นเลขสูตรเพิ่นเพิ่นก็ทำงานด้วยเนาะเพิ่นน่ะเพิ่นบ่ได้อยู่ซื่อๆแล้วเพิ่นทำงานด้วย
อ๋อ มาจากไหนครับเจ๊
มาจากบางบอนเนี่ยกรุงเทพบางบอน้
บางบอนโอ
แกบอกว่าบ้านแกอยู่นั้นเลย
โอ
มาแต่อันคุณวะ
้ งวดนี้งวดที่5ใช่ไหมเจ๊
งวดนี้เป็นงวดที่ห้าแล้วค่ะงวดที่ห้า ก็กดติดตามกดรอไว้ค่ะ
ครับพิมพ์รอไว้นะครับ
กดรอไว้พิมพ์รอไว้
แต่ว่าเลขชอบเจ้เอี้ยงมี 3กับ6
เอ้าอัน
3กับ6
อ๋อ
เห็นอันว่าอันเจ้เอี้ยงก็ถือก30ว่าแม่นบ่
ค่ะ
มาจังไดค่ะ30
30นี่กับว่าเป็นเลขมากหรอกแกมาโค้งสุดท้ายถึงเป็นเลขของอาจารย์แหล่พร้อม
อืม
คือเขาฝันเขาไต่มาเขาไต่รอบคึกมือเรื่องหวยออกเลย ฝันว่าเจ้าของในไต่
ครับ
เอาไต่เขากะเกิดวันที่30
เอ้า
แล้วก็พ.ศ. 252 15 2515
ครับผม
เลขอายุ51 52มันก็มีเลขที่3ชุดคือ51กับ52กับ30เขาก็เลยกั้นใจซื้อ
อืม ถูกลายไหมครับเจ๊
<laughs> ไม่เยอะถ้าออก52 51เราก็จะได้เยอะอยู่
อ๋อ
<laughs> อันนี้มันไปออก30
ครับ อันนี้
เลขบนก็ได้เพราะว่ามันมีสูตรบนสูตรบนเขามาตรงๆอยู่ บน
ครับ
บนเป็นล่างล่างเป็นบน
อืม
ค่ะ ก็รอค่ะรอพิมพ์รอไว้ค่ะรอไว้รอเลข วิ่งเงินล้านค่ะ วิ่ง5 ล้าน
วิ่ง5 ล้าน
บางคนก็บ่เข้าใจว่าเลขเจ้เอี้ยงกับวิ่ง5 ล้านเป็นไปแล้วมันคนละตัวกันค่ะ
คนละตัวกันใช่ไหมเจ๊
คนละชุดค่ะเขาลงสองคลิป บางครั้งมันจะลงสองคลิปกันที่ว่าเอารอบก่อนคือเป็นตัวนี้รอบนี้ก็เป็นตัวนี้แบบนี้นะ
จ้าเพิ่นโทรถามอยู่ก็เลยให้ถามเจ้เอี้ยงเบิ่ง
ค่ะค่ะ ก็บอกตรงๆว่ามันมีสองชุดค่ะเลขรางมันก็มีสองตัวอยู่แล้วเลขรางอะเนาะ
อ่า
เมื่อกี้เนี่ยจับใจกันนะเป็น52แต่ว่าคันเป็น62นี่เต็มตีนอยู่ค่ะ
อืมก็คือมีทั้งเลขของเจ้เอี้ยงด้วยแล้วก็ของ
ใช่ใช่
FC ที่ส่งมาให้
ที่แม่นๆสุดๆของอาจารย์รับเงินล้านนี่บ่
ใช่ใช่ วิ่ง5 ล้านเนี่ยค่ะ
วิ่ง 5ล้านน่ะ
ที่แม่นใช่ไหมฮะ
ที่กิ่งงวดต่อไปจะเป็นงวดที่ห้า แต่ว่าตามเพิ่นน่ะเพิ่นสิมาจะเป็นเจ็ดงวดแล้วเด้ เพราะว่าเฮาบ่ลงอยู่สองงวด
อืม
คือเขาต้องรอเบิ่งก่อนว่ามันเข้าหรือบ่เข้าก่อนเนี่ย
โอ้ 7งวด โอ้
มารออยู่น่ะสองงวดมารอที่จะออกช่องน่ะสองงวด
ครับ
เอารอเบิ่งเอามันก็เข้า มาได้สองงวดงวดที่สามเขาก็มาลงอัตราจ้างที่ลงมานี่คืองวดนี้งวดที่ห้า
ถ้าเกิดรวมไอ้สองนั้นด้วยคือ7 งวด
จะเป็นเจ็ดงวดใช่
อืม7งวดนะครับ
เพราะว่าเขามารอเบิ่งเอามาข้างมารอเบิ่งก่อนว่ามันเข้าหรือบ่เข้าแบบเนี้ยค่ะ
FC ครับ ครับ
เขามารอเบิ่งมันเราเข้างวดที่สามเขาก็เลยมาลง แต่ว่าตามที่เอามาลงนี่งวดนี้เป็นงวดที่ห้าค่ะ
ครับ
ก็เลยว่า
ก่อนหน้านั้นอีก2เป็น 7
อ่า ใช่ใช่
แต่ว่ามื้อนี้มีแต่เลขมากส่วนโต
มีแต่เลขมาค่ะ
มากนี่เป็นเลขวิ่งบ่ค่ะ
เลขวิ่งแหละค่ะส่วนมากเขาก็ เอาตัวที่วิ่งมาจับหาจับเอาเลยเพราะว่ามันมีสูตรสี่ตัวอยู่ค่ะ มันมาหลักไหนเขาก็คือวางวิ่งตัวนั้นค่ะ
วิ่งวิ่งนี่เป็นทั้งบนทั้งล่างวะเจ๊
ค่ะ
ก็สมมติว่าล่างกับกันบนนิดเดียว
อ๋อต้องมีการนำ
แบบว่ากันบนกันคือยังกันอย่างกันทุน สมมติว่าเขาวิ่งสามเขาก็มักสามล่างเขาก็ไปกันบนนิดนึง
อืม อ๋อแต่เน้นที่ล่าง
แมนแต่ว่าไปเน้นที่ล่างแบบเนี้ย
6 กับ
งวดนี้
3
ใช่
วิ่งตัวใดก็ค่ะ
หกกับสามค่ะ หกกับสามนี่คือเลขชอบ
เลขชอบของเจ้เอี้ยงนะครับ
ค่ะ
ยัง
ยังโมเมนเลขสูตรอาจารย์โมเมนเลขสูตรเลขสูตรยังทันนะอยู่
ครับ วันที่22นะเจ๊เนาะ
วันที่22ค่ะ
พิมพ์รอไว้นะครับ FC ครับผม วันนี้เอาเลขชอบเจ้เอี้ยงไปก่อนนะฮะ
แมนแมนค่ะ
6 กับ 3
เป็นหกกับสามค่ะ
โอกาสมาด้วยกันมีไหมครับเจ๊
โอกาสมาด้วยกันบอก
ครับ
อ๋อยังไม่ได้ดูสูตรเลยว่าจะมาด้วยกันได้ไหม้
โอ ครับเอา
สำหรับสายวิ่งนะคะ
ค่ะ
ไปจับคู่เอาผู้ใดมีสูตรเด็ดๆ
ค่ะ
ครับแคปหน้าจอไว้นะครับ
6 กับ 3
บางคนก็มีหลักค่ะมีหลักเป็นของเจ้าของ มีหลักค่ะสมมติว่ามาหกเขาก็ไปเบิ่งว่าหกมีตัวใด
อื
มันมาแค่สามตัวสี่ตัว
ม
แต่ว่าเจ้เอี้ยงน่ะมีหลัก
ครับ
ถ้าวิ่งตัวใดมาคือเขาจับตามหลักเนาะจ้ะ
ครับผม
บ่ต้องได้รูดให้มันหมดเลยบ่ต้องรูด ถ้ารูดแล้วเสียตังค์
ทะลุเลย <laughs> ครับก็เป็นแนวทางนะครับผม
ค่ะ
ครับเอาก็ต้อง
ค่ะค่ะ
ขอขอบคุณเจ้เอี้ยงนะครับ
ค่ะค่ะ
สำหรับแนวทางนะครับผม